ต้องหนักเครื่องนะหนักเครื่องมันจะไม่อร่อย
ใช่ ดีแล้ว <laughs> ถ้าไปใส่ปลาหมึกอีกมันก็ <laughs> มันก็ไปคนละอย่างเนาะ เพราะว่ามัน มันไม่เข้ากัน เอาแม่ดาจะได้เผาหน่อไม้
เป็น ตั้งกล้องถ่ายกันข้างนอก
เอาไว้ถ้าซุปเอาไว้ถ้าซุป
ก็คงจะได้เผาแหละดังไฟโหลด
ฮะ ก็ถ่ายที่นี่ ข้าว เป็นอะไร
จะไปจะไปทำอะไร
ต้นหอมหน่อยนึงเนาะ
ม้วนเฮ็ดเป็นตากินแท้เนาะ
ต้นหอมหน่อยนึงนะคะ เพื่อสีสัน สีสันหน่อยนึง น้ำไม่ร้อนเลยแม่ดา
น้ำไม่ร้อนเลย
มันสีด้านบ่มันสีด้านบ่
แก๊สมันหมดเลย
มันก็ด้านนั่นแหล้วค่ะ มันมีอยู่ได้หรอไฟ
อืม
แก๊สหมดอีหลีพี่น้องเอ้ย
แม่นคอยละว่ามันคือ
แต่
ดัง
บ่
ว่าเบาเบา
ไฟทาเร็วๆดังไฟทาเร็วๆเร็ว
แก๊สหมด
ดัง
ดัง
เอาแล
ไฟดังไฟแก๊
ไฟก่อน
้ว
สหมดแก๊สหมด
ยังไงดีเนี่ย
มันมีถังเปลี่ยนไหมครับ
มันมีอีกอยู่ถัง
ทำไปทำมาแก๊สหมด
นั่นไง
มัน
นะคะ
ถังนั้นถัง
มีถังอยู่ได้หรอ
ตาย
นั้นน่ะมี
เปลี่ยนไหมครับ
แล้วลุงพลและ
อยู่นะคะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
พี่ๆจะ จะได้กินข้าวกันตอน
อันนี้ถังใหม่
ไม่เปลี่ยนที่มัน
ไหนเนาะวันนี้
แล้วครับนี่
คือบ่เดือดจะเชื่อ
นะคะ
เออเอาตัว
วะ
มันไม่เดือดสักที ก็คือปรุงไปคนไป
มันเบาอยู่นะ
คือไปมาไฟคือ
มันไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
มอดลงมอดลง
ก็ว่าอยู่ทำไมไฟไม่เดือด
เปิดดูหน่อย
ฟังเสียงก็บอกว่าชิมดูว่าอร่อยอร่อย
นักนัก นักนัก
มี <laughs>
นี่
แต่ชิมนี่คืออร่อยแล้วนะคะ
มีเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
แต่รสชาตินี่คืออร่อยไว้ก่อนแล้วนะคะ
อร่อยแล้วนะคะ
อร่อยแล้วนะคะ โอ้โห
อืม
ที่ไหนได้แก๊สหมดนะคะ ตอนนี้คือเราต้องการคนดังมาช่วย ใครเป็นคนดังโปรดมาช่วยนะคะ
นี่ไงคุณจิ๊กโกกำลังเป็นคนดัง
เดี๋ยว เดี๋ยวจิโกกำลังช่วยแล้ว
จิ๊กโกกำลังเป็นคนดัง
เขาเรียกว่าแก๊สหมดต้องโทรด่วน
ทำเป็นบ่ค่อยจะทำไม่เป็นนะค่อยวิ่งหนีเลยเด้
ร้านแก๊ส ร้าน
ได้ครับได้อยู่
นี่ก็เป็น
ร้านแก๊สปิดหรือยังอ่ะ
ทำไม่เป็นเนอะแก๊สนี่
แอดจิโกเจแปนนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เบื้องหลังเบื้องหลังคนดังคือชื่อคุณจิ๊กโก
ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจค่ะ
<laughs> ค่ะนี่ก็ช่วยกันช่วยกันเนาะ
แล้วก็ ช่องของ
โอ้โห ถ้าแม่ถินนะถ้าหมดก็ทำไม่เป็นเลยเด้
มิยูจินะคะมิยูจิ Channel นะคะ
เพราะว่าไม่เคยทำจริง
ร่วมลงมือเข้าครัวกันวันนี้
มาถึงสักพัก
ถ้าไม่มีแอดจิโกนะคะ
ๆอืม
วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะคะ
<laughs> ก็ต้องเป็นคนดังเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวแวม
โอ้โห
แก๊สหมด
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อืมหูดาบอีกแล้ว
อ้าวด้านหลังเป็นอะไรกัน
อ่าทางโน้นก็พอทางโน้นนะคะ
หูดาบ
<laughs>
ส่วนทางพูนนะคะ ทางพูนนะคะ
ทางพูนคงจะไกลไกลเนาะทางพูน
ทางฝั่งคลองนู้นนะคะ เดี๋ยวจะได้ร้องเพลงใส่นี่บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้
<laughs>
อันนี้ อันนี้เลิกพอแล้วบอก
พอแล้ว
เต้าไหนครับ
อ่าทั้งสองเตาเลยค่ะ
ทุกทุกเตา
อันนี้มันต้องใช้ปืนยิงค่ะ
อันนี้มันใช้ใช้ปืน
อะไรครับ
ส่วนอันนู้นก็เปิดได้เลยค่ะ
<laughs> อันนั้นมันง่ายอยู่ อันนั้นมัน
เออนั่นไงปืนหล่นเลย
<laughs> หัวนั้นน่ะมันง่ายอยู่ อืม นั่นแหละ
อ่า
นี่มีเปิดใจเลย
แต่หัวนี้น่ะมันยาก
สิติดเหลืองบ่ดอบ้านนี้ปืนยิงว่าสั่น
<laughs>
นี่ไง
<laughs> บ่ติดดอกคันแก๊สเนาะ
โอเค
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม มาแล้ว
และแล้วนะคะสรุปว่า
มีไฟจร
เออเขาเรียกว่าคนิมีไฟ
มีคนมีไฟ
งๆโอ้โหเก่ง
จริง
นะคะ
มากเลยเนาะ
เจแปนนะฝากเป็นกำลังใจคน
ถ้ามีแม่ถินแม่ดานะไม่ได้ใช้แน่นอน <chuckles>
ดีที่มีถังแก๊สนะคะถังแก๊สสำรองเนี่ยค่ะ
ๆเดี๋ยวลวกผักนะคะ
อืมมีแก๊ส
มีสองถังพอดีโอ
ผักก็จะแข็งไว้
สำรองนะคะ
้
เนาะนี่
มาเรียบร้อยแล้วนะคะสาวมน
ผักมันจะด้านเนาะแม่ดาเนาะ
อืม
แกงเห็ดแล้วนะคะคุณเจโมนะคะ
การซื้อปลาแล้วก็วางแผนไว้ดีนะคะ
เห็ดแม่ถินมาหก
เห็นไหมนะคะพอ
ก็คือ
กิโลนะคะวันนี้
พอเปิดแก๊ส
ถังเนี่ยไว้
มีคนอยากจะ
ขึ้นก็
สำรองนะคะ
กินเพียบเนาะอื้อหือ
โอเคเดือดเลยนะคะ
อร่อยมากเลยนะคะเนาะ
ก็เอาไว้
มากิน
ผักก็ไม่ได้นะ
ก็เติมมาไว้
นะคะ
อะไรแกงเห็ดคือธรรมชาติมากนะคะ
นะคะเพื่อที่จะเอาไว้ใน
แล้ว
คือไม่
คราวหน้า
ก็มีผักชะอมมี
ได้ใส่อะไรเลยนะ
ก็
ข่า
คะ
นะคะตอนนี้
มีมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกเอามาห้ากิโลนะคะเพราะว่าที่ครัวกลางเนาะต้องได้
เต็มไปด้วยคอลลาเจนเลยนะคะเนี่ยที่ที่เห็นเมือกๆนี่คือน้ำเห็ดเลยนะคะเป็นคอลลาเจนจากเห็ดนะคะ
มีมะขามเปียกด้วยนะคะ แม่ถินก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะ ไม่ได้ผสมค่ะไม่ได้ผสมแป้งผสมอะไรเลยนะคะ
มีทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชะอมนะคะมีเยอะเนาะเอามาแล้ว
เห็ดเหนียว
ก็ฝากเป็น
วันนี้
ใช่ค่ะ
กำลังใจให้พี่ทุกคน
ความหวัง
ใช่
ด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากชมคลิปย้อนหลังให้กับแม่พี่และพี่อดิศรด้วยนะคะ
มีเห็ดตะไคร้นะคะแล้วก็เห็ดรวมทั่วไปค่ะเห็ดมีจากป่านะคะธรรมชาตินะคะ
ฝากทีพีสกินทุกผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็น้องใหม่ ที พี คอฟฟี่นะคะ
ถ้าแม่ถินเอามาไม่เบื่อไม่เมานะคะกินได้ทุกเห็ด
ใส่มากนะคะแค่
ฝากแฟมิลี่และ
<chuckles>
ต้มใส่เกลือน้ำปลาร้าแล้วก็
พี่ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะของป้าลูก
ยี่สบายแต่ว่านิก
เห็ดหน่อยแค่
เจนะคะ
กี้
นี้เองนะคะ
บ๊ายบาย
<chuckles> แซ่บจริงๆเนาะ สาวมนทำอะไรก็ โอ้ ถ้าตำ ตำอะไร ส้มตำ ตำหอย ตำอะไร <laughs>
แม่กินมาไม่ทันตำกล้วยอะตำกล้วยอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยหมดเลยเนาะตำเต
อยากกินตำทะเลของฝีมือสาวมนนะ
็มเต็มครกใหญ่ๆก็หมดนะคะกินไป
ได้เลยได้เลย
กินไปเนาะ
อืมตำทะเลน่ะยัง
เดี๋ยว
ไปกล้องกล้อง
ติดใจอยู่ตั้งแต่วัน
<chuckles>
วันที่อะไรนะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเงิน YouTube ออก
วันวันไหนนะที่บ้านสามณีน่ะโอ
<laughs> ตอน
ค่ะ
้ยสุดยอดเลยเนาะ
นั้นตอนนั้นนะแม่ถินกินไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นแต่ตาเนาะกินไม่ได้ก็ไม่ได้เคยเข้าไปดู
เป็น
เพราะว่ามัน
เป็นตาแล้วไม่ได้เป็นยาย
มันเป็นตานั่นแหละก็เลย
อ่าก็เลยไม่ได้เป็นยายก็เลยไม่ได้กิน
บ้านเราเรียกว่ากินไม่ได้เนาะเป็นของแสลงกินไม่ได้แต่ตอนนี้กินได้หมดแล้ว
ดูเอาได้รถข่อยก็ได้จะมีสายยางบ่ โอ้ยรถข่อยเต็มถังเลย
ตอนนี้กินอะไรก็แซ่บหมด
เอาลายมาเลยนี่
อะไรก็แซ่บหมด
มันบ่แม่นน้ำมันเบนซินบ่
แล้วแล้วฟักทองนี้
ไอ้ สีน้ำมันเป็นสีอย่างสีนี้
ยังไม่ทำเนาะ
ค่ะ
ดมมือกับหูเลย
ก่อนก่อนจะยกหม้อออกนะคะเราก็ใส่ใบแมงลักนะคะ
ตายเลย พวกมันระเบิดเลยแหละ
ก็คือเราจะปิดไฟไว้เลยนะคะ
อืม ปิดไฟไว้แล้วเนาะแบบนี้
แล้วก็ ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ
แม่ดา
คะ
ป้า
ต้มแล้วค่ะนี่ไงสุกแล้ว
นี่นะคะ ใส่แมงลักลงไปเลยนะคะหอมฟุ้งเข้าหม้อนะคะ
นี่นะคะฝีมือสาวมนนะใส่แมงลักมันจะหอมหอมเลยเนาะ
ค่ะ
ใส่แล้ว
เพราะว่าแกงเห็ดเราต้องต้องใส่นะคะแมงลัก
ก้านแก่ๆเราก็ไม่ทิ้งนะคะเราก็จะรูดเอาแต่ใบมันนะคะ
ใส่แค่นี้เหมือนใส่เต็มผสมยังอยู่
อื
ใส่นิดนึงแล้วมันมีน้ำยามัน
ม นี่นะคะ เปลี่ยนแม่ครัวนะคะ
ใบ
ให้แม่ดาลวกผักเนาะเพราะเพราะว่า
ไม่ได้เพราะว่ามันขับ
ลวกผักมันง่าย
แกงเฮ็ดแล้วๆเอิ้นป้ามากินเด้อ
จ้า
ๆ มันง่ายๆก็เลย
เอิ้นป้ามากินก่อนเพื่อนโอ๊ยโอ๊ยไปเด้อเด้อขอก้อยหอยก่อนเปล่า
น้อยอยู่บ่
<laughs>
นี่มอไซค์นะไป
โอ้ย
เดี๋ยวใครซุปเห็ดไข่ก็ก้อยหอยกันยังเอิ้น
แม่นเนาะเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อน
แล้วมึงเอารถยนต์มึงไป
ปลารอได้
ขอบคุณเช่นกันเด้ออ่ะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะเก็บขยะก่อน
เนี่ย แกงเห็ดจ้าพี่เจนกินข้าวแรงด้วยกันเมื่อนี้เด้อ
สวัสดีค่ะพี่เจนกำลังลวกผักอยู่เดี๋ยวกินข้าวเย็นด้วยกันนะค่อยกลับไปบ้าน
สุดท้ายนะคะ เมนูแกงเห็ดของน้ำมนต์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่า
น่ากินมากมากนะ
อบอุ่นมากนะคะวันนี้เพราะว่า
อร่อยมากนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรมากคืออร่อยแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่จำปาดงเนาะ
อืมค่ะโอ้ยพี่เจนสวยเหมือนเดิมเนาะตอนนี้โอ้โห หุ่นดีดี
หอมเห็ดอภัยนะคะหอมเห็ดธรรมชาตินะคะ
ค่ะไม่ได้เจอตั้งนาน
สำหรับ
สี่เดือน
เมนูนี้นะคะน้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจชมคลิปให้น้องมนต์ไม่ข้ามด่านนะคะ
นั่นแหละเนาะ อื ม แม่ถินก็ไม่ได้เจอพี่เจนมา
ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพล
อันนี้อะไรนี่นะ
นานเนาะ
นะคะถึงคน
ลวกผักค่ะผัก
มากนะคะแล้วก็
ปีปีปี
ขอให้สนับสนุนสินค้าที
เราจะทำอะไร
พี นะคะทางไลน์แอด
ค่ะลุยเลยลวกผัก
Official นะคะฝากติดตามช่องภาษาไทย Channel ที่ชัยชนะนะคะกราบขอบคุณ
นี่แกงเห็ดของแม่บุญถิน อันนี้ หวานมาก
โอ้โห เห็ดเห็ดเห็ด
มาก
กับข้าวของเราวันนี้เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ
หวานธรรมชาติไหมหนู
อ้าวอืมหวานธรรมชาติจริงๆเห็ดตอนนี้นะเพราะว่ามัน
แล้วทุกคนก็มา จุดนี้จุดเดียวทั้งหมดเลยนะคะ
มันแบบ แบบอะไรนะ
จำปาดงเห็นไหมมา
พี่มน
นะ
ครบหน้าครบตา
นัวมากมันอร่อยมาก
หอมหน้าหอมตานะคะ
อร่อย
มา
วันนี้
อ่ะยกหม้อ
มาพร้อมหน้าพร้อมตา
ได้เลยแล้วก็เอา
ถ้า ถ้าป้าไม่มานี่
หนูเอาพริกมาคั่วเลย
<laughs>
ส่วนที่เสร็จแล้วก็มี
อืมมันอร่อยจริงๆเนาะ
ค่ะ
เยอะแยะเลยนะคะ
ยังมี
เพราะว่ามันพอดีพอดี
เดี๋ยวเขาจะทำอะไรนะพริกปูนะคะ
ยกหม้อไปวางเลยค่ะ แล้วก็เอาพริกกระเทียมมาคั่วอีก
น้ำพริกปู
อ๋อนอนอเดี๋ยว
เมนูต่อไปอีก
เดี๋ยวยกหม้อไปวางก่อน
น้ำพริกปูเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกหม้อมาวางแล้วนะคะ
ค่ะ
วางตรงไหนเนาะค่ะแม่ถิน
ก็จะมีผักด้วยนะคะมีเห็ดด้วย
ก็มีหลายๆอย่างหอมหอม
วางได้เลยบ่แถวแถวนี้นะ
วางบนแคร่ได้เลยค่ะ
วางเลย
รับประทานอาหารกันแล้วนะคะ
ไปเอา
ค่ะลวกผัก
ไปหรือยัง
วางตรงนี้ได้เลย
ใครว่างหั่นหอยให้หนูหน่อยหั่นบางๆ
หั่นหอยหั่นหอย
บางๆบอก ไหนหอย อยู่ในตู้บอก
หอยอยู่นี่
ทำหอยด้วยจะไม่ลูก
หนูจะก้อยหอยใส่หัวปีให้ป้า
ไปให้พี่เหนียวลบให้ ลบ
อันนี้เอาไว้ซื้อไปล้าง
ไม่รู้กินเป็นหรือเปล่า
อ่าย่าหั่นย่าหั่นหนูจะก้อยหั่นแล้วหนูจะเอามาลวกหั่นบางๆ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
เดี๋ยวไปเอาเอาไปเอามีดก่อนมันไม่มี
ไม่มีอะไรในกอไผ่
มีดตัด
อะไรนะหน่อไม้
กินเป็นกันไหมเอ่ย
ประมาณหนึ่ง สองกำมือของหนูสองกำมือ ล้าง
อ่าเอา ไปในบ้านโชว์หน่อย ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะ
ไม่รู้กี่ช่องกี่ช่อง
รู้
ไหมมันจะวินคือว่าอะไรอ่ะ
ตายอันนี้
ก็ ฝากแม่ครัว
โอ้โห
ไข่บ้านเรานี่แหละครับ ให้แม่ครัวไว้ทำกับข้าวให้ลุงพลแล้วก็ที่เออนะครับเป็นเป็นข้าวไข่
โอ้ยลวกผักหอมใบมะกรูดเพราะว่าใบมะกรูดติดมาด้วย
คนนิกกี้คนนี้เหรอครับ
นิกกี้นี่แหละนิกกี้เลยนี่
คนดังคนดัง
เออคนดังนี่แหละ
เรียกชื่อด้วยนะ
ไปแล้ว
ไอดอลไอดอลไอดอล
เอาวางไว้ตรงนี้นะแม่บ้านเอาวางไว้ตรงนู้นนู้นนู้นเอาไปทางไอ้อิฐน่ะ เดี๋ยวจะปอกให้
นี่มานี่มานี่
พระเอก โอ้
อ้าวเธอจะไปไหน
ให้เขาถ่ายหน่อยให้เขาถ่าย
ดอกไม้ต้นแดงวันนี้จะปอก
ขี่รถ
เออวางไว้แล้วแหละเดี๋ยวปอก
ไม่เผาบอกเผาก่อน
บอ
ก็ต้อง
เขามาวันแรก
โอ้ยอย่าเห็ดยากใส่ข่อยหลาย
สองสามวันเลย
มันบ่แล้วได้น่ะ
แต่เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อยู่กับลุงจิ้มน่ะขนเขาดีมากเลยอ่ะ เขาแบบขนสวยมากเลยครับ ที่ เอฟ ซี นะครับ เขามาเขาเล่นน้ำทุกวันเลย
ฝากช่องนิกกี้หน่อยนะครับ ยัง
ฝากช่องนิกกี้ Channel ด้วยนะครับ
เออน่าจะเปิดช่องนิกกี้ Channel แล้ว
โอ้โห
นิกกี้ Channel นะครับ
เปลี่ยนท่า
ถ่ายถ่ายกล้อง
ยังไม่มี
เขาเล่นน้ำเขาลอยแบบเก่งมาก เขาไม่กลัว
แม่ซอยอะไรแม่
นี่ก็คนดังเหมือนกันครับ
กินได้ไหมแม่หอยแม่
คุณตาชาญสวัสดีครับ
ไอ้ตอนเพิ่งมาวันนี้บอก
เพิ่งมาถึงครับคุณตา พอดีกลับ
ไปไหน นิกกี้อย่าเพิ่งไปนะ ยังไม่ครบแปดชั่วโมงนะยังไม่ครบแปดนาที
โอ้ยังไม่ครบแปดชั่วโมง โอ้ต่อต่อรอยไม่ถึงแปดชั่วโมงอีก
แปดวิผมยังยาก
เอาแปดชั่วโมงเลยนะ
แปดชั่วโมง
เมฆจะพานิกกี้ไปขับให้แปดถึงแปดชั่วโมง
โอ้ยทำงานหลายจนเครียดหมดแล้ว
และนิกกี้ก็ตอนนี้ไปช่วย
ทำงานหลายแถบอ
ข้าวนะครับ
งานนี่หยังมันคือหลายแท้
โอ้ นึกว่าต้นไม้ทำไมมันโยก
ต้องบอกว่าถ้าใครอยากกินกับข้าว
ไปยางมานี่ละ
ถ้าใครอยากกินกับข้าวถุงนะครับส่วนยูทูบเบอร์เราใครอยาก อยากมีกับข้าวทาน หน้าวัดบุญเรือคำจะมีกับข้าวถุงขายนะครับ ในแต่ละวันนะครับร้านตรงร้านเนื้อย่างเลยครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะร้านเนื้อย่างนั่นแหละ เขาจะมีกับข้าวเป็นถุงขายเลย ใครไม่อยากทำกับข้าวก็ไปซื้อกลับแล้วก็มาทานได้ ข้าว
โอ้เห็ดแข็งแรง
ราคา มีหลายราคา
กินไปกินมากระโดด สามเมตรกระโดดลงทีเดียวกับพวกหัก
ลุงสวัสดีค่ะ
น้องก็กำลังทำ
ไปยังลุง
ขี้
ฮะ
ไปยัง
ไปขี้
เข้าห้องน้ำแล้วครับ
โอ้ จิมบอกให้อยู่
ท้องเสียแล้ว
ไปดูน้องนุกขี้กันต่อนะหกนาทีแล้วนะฮะ
กลับมา
ด้วยน้องนุกทำอะไร
กลับมาให้ได้แปดนาทีเหมือนเดิม
เอา
คั่วพริก
ภายในกี่แปดนาที
เทียมแล้วก็
กี่นาทีแล้ว
แดง
จะมาแบ่งข่อยเด้อเงิน
จะเอาไปตำใส่กับ
ก็นิกกี้มาอยู่ในเฟรมของเราที่จะทำงาน
ทั้งปูแล้วก็เห็ดวันนี้นะคะ มีป่นปูป่นเห็ดแกงเห็ดนะคะ
ดับเหรอ
แล้วก็ผักลวกด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่เอไปเอา
เบรกหลังมันบ่อยากอยู่เด้อลูกต้องมันหยัง
หมูยอลูกชิ้น
บอกให้โจ้ซ่อมให้โจ้บ่ซ่อม
นะคะ มาให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ให้พี่มนต์แล้วก็ให้แม่ครัวด้วยเดี๋ยวมันจะทำ
โจ้มันเฮ็ดเป็นอยู่มันบ่เฮ็ด เบรกหลังมันเบรกบ่อยู่ แม่สร้างเลยแม่ เป็นนั่นเห็นบ่มันหมุนแล้วเห็นบ่ อะไรลูก ขี่สนิมกินแล้ว โอ้ย
หนูเปิดเหรอ
ฟังว่า ไปอะ
แต่ยังยัง
ไปไหมเมฆไปไหม
มีชื่อไหม ถ้าไม่มีต้องไปเอาเองเพราะว่า
นี่ของกินทั้งหมดนะได้เอาไปของกินมาก่อน
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึงนะครับ
ข้าวคั่วเรามีเนาะ
ของ อาหารที่อยู่ในรถนะฮะ
นี่มาดูใกล้ๆ
ตอนแรกน้องนึกนึกว่าน้องนุกขนมาหมดแล้วเห็นเปิดรถไว้นะครับ
อันนี้
ก็เลยงง
ที่ป่นตลาดหรือว่าเราป่นเองย่า
ไหน
เนี่ย นี่
ป่นเองมั้ง
เอาไว้ใส่กับป่นปูแล้วก็
คั่วเรามีไหม
ป่นเห็ดค่ะหอม
เขาคั่วไม่มีเลยอยู่นั่นน่ะ เห็นเห็นเห็นขวดไหม
คือมีแต่เมนูอาหาร
มีขวดน่ะเห็นไหม
น่าจะถูกปากถูกคอคุณลุงคุณป้าแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีหนูได้ที่ร้อนสีก็พรุ่งนี้ก็คุยกับพี่มนต์นะคะ เดี๋ยวจะทำอาจจะเป็นเมนูยำตำแล้วก็เมนูอื่นนะคะ ที่เรามีวัตถุดิบนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีด้วยนะคะ
ครับผม
ผัดอะไรหอมมาก
ลุงบอกแล้วหอมมาก
รับรองวันนี้ลุงไม่กินปลาส้มสามวันติดแน่
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่สอนครับที่ช่องที่ช่องที่ช่องบ่าวสอนบ้านกระดุมด้วยนะครับบ้านครับ
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นจ้าเห็นอยู่บ่บ่เห็น บ่เห็น เขาเห็นแล้วเขาไปไว้ ในขวดอะในขวด
อยู่ในขวด
ๆข้าวคั่วนะลูกมีข้าวคั่วเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้ว่าคั่วใหม่หรือคั่วเก่า
ถ้าได้ได้อยู่เนาะ
แต่พี่ ป่นมีแค่นั้นเองเนาะ
ถ้ามันเก่าก็เราก็คั่วคั่วคั่วที่มันเก่าๆนั่นแหละ ทำไป
ไปแล้วไปแล้ว
บอกก็บอก
พี่เอขอ power bank แล้วก็สายชาร์จ
อันนั้นก็มีใช่อันนี้ก็ใช่อีก เอามาสองครั้งแล้ว กลับบ้านก็ไม่ได้เอาไป
ได้ไหมลูก
มันขึ้นจากน้ำไปเลย
อันนี้ต้มแล้วใช่ไหมแม่ มันยังไม่ได้
เราทำแล้วเดี๋ยวแล้วก็เราก็ไปต้มอีก
ไป
ไปลองกินดู
พี่
วันนี้หน่อไม้นี่จะเผาเหรอ
จ้าเผาไว้
คงจะแบบนั้นแหละเพราะว่า
ลองกินดู
ต้มกับเพื่อนเราแกงกับเพื่อนเราเผาไว้ทุกคนแล้ว
อันนี้นะไปไว้ตู้ก่อนบอกเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วเนาะ ไป เนาะ ที่ถือว่าได้เฮ็ดแล้วล่ะ
ไอ้มาต่อยเมื่อเราบอกว่า
ใส่บ่ได้หรอกต้องเอาหม้อใส่ในบาตรเจ้า ใครมีตู้เย็นเอาไปใส่ไว้โลด เพราะว่ามันสิบ่สดมื้อนั้นยังบ่สดเลย
ยังบ่สด
ไก่ถ้าถ้าบ่มันบ่มีน้ำแข็ง
รวนไว้ไงรวนแล้วค่อยเข้าตู้สับสับสับแล้วก็รวนใส่เกลือไว้
ตู้นี้มันไม่มีน้ำแข็ง มันก็จะ
นกเราไป
ฝากแม่มาต่อยไปแช่ก็ได้
แม่มาต่อยเมื่อเราบอกลุงยักษ์เดี๋ยว
เอามาทั้งหมดเลยที่เป็นอาหาร
แล้วก็ขอ power bank กับสายชาร์จ vivo ด้วย ฝากแม่มาต่อยไปแช่ก็ได้
มันมันไม่ได้แล้วที่นี่นะเพราะว่ามัน มันไม่มีน้ำแข็งเลย
แม่ฝากไปที่วัดก็ได้พรุ่งนี้ที่วัดมาแต่เช้า
ใช่
ฝากพี่รอมไปแช่ก็ได้
มันไม่เป็น
เออร้อนมีไหม
บ้านหนูมีตู้เย็นอยู่
เออต้องมาแต่เช้านะ
มันไม่มีน้ำแข็งหรอ
ไม่เช้าเท่าไหร่ก็ได้เราก็นึ่งข้าวอะไรทำบ้าน
หนูต้องฝาก
โอ้โหโอ้โห
เราเจ้าก็ไหนเดี๋ยวไปธรรมดา
พี่มนต์เตรียมทำคลิป
สายนะ
เตรียมทำคลิปเลยนะ
เที่ยงด้วยกัน
ฝากช่วงเย็นบ้านหนูมีหลายของหนูรู้ว่ามัน รถขายของ
แม่มาต่อนั่นอยู่เลย
เครียดให้ผัว นี่ไปไหน เจ็บหนัง ว่าลากันเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ